ครับวันนี้นะครับเรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันโอ้โหมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยมาดูกันเลย นี่เขามีสนามด้วยนะครับนี่เป็นสนามแบบนี้วงกลมวงกลม นะครับเอาตัวอะไรก่อนเลย Yellow dog สุนัขสีเหลือง dog Let's go โอ้โห นี่สิ buffalo Blue buffalo Red horse ม้าสีแดง horse Fish Pink fish ปลาสีชมพู fish elephant elephant ช้าง Reindeer Pink reindeer กวางสีชมพู Reindeer Cow dinosaur dinosaur โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย